ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเราพันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระเจ้าให้เรามีอิสระจากบาปเมื่อเราสารภาพบาปนั้น ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วนี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุขและภาระของวันนี้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิด มาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิอำนาจและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่งและดำดิ่งในพระวจนะแห่งชีวิตและความหวังของพระองค์ พระบิดา ขณะที่เราเข้ามาพบพระองค์ในคืนนี้ โปรดสำรวจจิตใจของเรา และให้เราเห็นถึงบาปที่เราต้องสารภาพ เราต้องการพักอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์อย่างไม่ต้องกังวลอะไร ด้วยรู้ถึงความรักและการให้อภัยของพระองค์ เอสราบทที่ 9 ข้อ 5-6 และข้อ 15 กล่าวว่า ณ การถวายเครื่องบูชาตอนเย็นนั้น ข้าพเจ้าได้ลุกขึ้นจากการอดอาหาร ด้วยเสื้อและเสื้อคลุมของข้าพเจ้าที่ฉีกขาด และข้าพเจ้าก็คุกเข่าลง และชูมือขึ้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์อับอายอดสูที่จะเงยหน้าหาพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ เพราะว่าความบาปชั่วของพวกข้าพระองค์ ทวีขึ้นพ้นศีรษะของข้าพระองค์ และความผิดของข้าพระองค์ก็สูงขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระองค์ทรงชอบธรรม เพราะพวกข้าพระองค์เป็นคนที่เหลืออยู่ ซึ่งรอดพ้นมาอย่างทุกวันนี้ นี่แน่ ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ โดยมีความผิดของข้าพระองค์อยู่ ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีสักคนเดียวที่จะยืนต่อพระพักตร์พระองค์ได้ เอสราฉีกเสื้อผ้าของตน ทรุดตัวลงกับพื้นและร่ำไห้ เกิดอะไรขึ้น แม้ในที่สุดชาวอิสราเอลจะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนหลังจากการเป็นเชลย แต่ประชาชนรวมถึงผู้นำและปุโรหิตหลายคน ก็ได้ไปแต่งงานกับเพื่อนบ้านชาวต่างชาติที่กราบไหว้รูปเคารพ การร่ำไห้เพราะเรื่องการแต่งงานอาจดูเหมือนเกินเหตุไปมากทีเดียว แต่ประชากรเหล่านี้นี่เองคือคนที่ปฏิเสธพระเจ้า ตามประวัติศาสตร์แล้ว การออกไปแต่งงานกับประชาชาติที่กราบไหว้รูปเคารพ คือสาเหตุแรกที่ทำให้พวกเขาหลงไป เพราะในไม่ช้า พวกเขาก็จะรับเอาพระต่างชาติ จริยธรรม กฎหมาย และวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาด้วย เอสราเดือดเนื้อร้อนใจที่เห็นประชากรของพระเจ้าหันกลับไปเดินบนทางนั้นอีกแล้ว เอสรามองเห็นบาป บาปทุกอย่างตามอย่างที่มันเป็น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ทั้งที่แอบซ่อนไว้หรือเปิดเผย การทำบาปต่อพระเจ้าใดๆก็ตาม ทำให้เรามีความผิด และไม่อาจยืนต่อหน้าพระพักตร์บริสุทธิ์ของพระองค์ได้ การอธิษฐานอย่างร้อนใจ เป็นทุกข์ ช่วยให้เอสราเทความเสียใจออกมาต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เป็นการปอกเปลือกบาปที่สวยงามให้เห็นการทำลายล้างที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งบาปเหล่านั้นได้ก่อขึ้น มีความบาปและสิ่งที่บ่อนทำลายชีวิตของคุณ ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่ในเวลานี้บ้างหรือไม่ ใช้เวลานี้ขอพระเจ้าช่วยคุณให้เห็นบาปเหล่านั้น อย่างที่พระเจ้าทรงเห็น เพื่อคุณจะเสียใจไปกับพระองค์ได้ จงละทิ้งบาปเหล่านั้น เพื่อจะพบกับเสรีภาพและความชื่นชมยินดีในพระคุณที่ไม่มีวันหมดสิ้น ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอให้เราเห็นบาปที่เราต้องสารภาพ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เพราะเราอยากเป็นอิสระจากบาปทั้งหมด โดยพระคุณของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ไม่ทรงจดจำบาปของเรา พระองค์ทรงชนะทุกสิ่งแล้วผ่านการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขน เรานำการขอบพระคุณและการสรรเสริญให้กับพระเยซูในช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบนี้1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 8 ถึง 9 กล่าวว่า ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณที่ทรงสัญญาว่าจะชำระเราจากความบาปทุกอย่างของเรา แม้กระทั่งหลายสิ่งที่เราอับอายมากที่สุด พระองค์ทรงจัดการกับทุกอย่างสำเร็จตลอดกาลแล้วบนไม้กางเขน ขอให้เราหลับในสันติสุข อิ่มเอมใจด้วยการรู้ว่าการสิ้นพระชนและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู ได้ปกคลุมและชำระเราแล้ว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน